สวัสดีค่ะ Hmong มัน แชบ ทุกคน นานแล้วนะไม่ได้เจอกันวันนี้ Dallas West Fort ก็น้ำแข็งมันเกาะบนต้นไม้น่ะ เต็มเลย อันนี้ greenhouse 27 องศา ฝนตกมันก็เลยกลายเป็น 27 ฟาเรนไฮต์ ก็อยู่ที่ติดลบ 4 หรือว่า 5 เนี่ย น้ำแข็งมันเกาะ ฝนมันตกลงมาเป็นน้ำแข็งก็เลยต้องมาเคาะ ไม่งั้นต้นไม้มันจะอยู่ในช่องฟรีซ Look like the glass. ได้ยินเสียงไหม ยังกับเสียงแก้วแตกเลย นู่นนะ บนยอดหญ้าเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งเพียบเลย ดูน้ำแข็งจากหลังคากรีนเฮาส์ สุดยอด โอ้ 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 มื่น ไหลไถล โอ้ย วันนี้พอแค่นี้ก่อน โอเคนะคะ